กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม FIFA Online สี่ ครับผมนะวันนี้เราอยู่กับแพ็คนี้ครับผมนะแพ็คพรีเมียม หกถึงแปด Ultra นะครับผมนะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาจัดแพ็คนี้กันครับผมแล้วก็จะมีแพ็คนี้ด้วยทุกคนครับเป็นแพ็คลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะไอตัวพรีเมียม Ultra เนี่ยลด สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผมนะรวมกันสองแพ็คก็กลมๆประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทอ่ะมาซื้อมาเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวขอแยกเป็นแพ็คเป็นแพ็คไปครับผมนะอันนี้เป็นแพ็คละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะหรือว่าแพ็คห้าร้อยก็ได้ทุกคนนะของก็ประกอบไปด้วยแบบนี้ทุกคนครับมาเดี๋ยวรับมาก่อนเลยครับผมนะเดี๋ยวขอแยกเป็นแพ็คนะฮะแยกเป็นแพ็คเป็นแพ็คไปการ์ดมันจะได้มั่วเผื่อใครที่แบบอยากไปซื้อตามนะครับผม ห้าพัน ก็ได้กุญแจมาด้วยนะครับการ์ดมีไม่เยอะนะทุกคนนะครับสำหรับแพ็คนี้นะครับถือว่าไม่เยอะมากครับผม อ่าพอได้หลักพันอยู่ครับทุกคนครับเบรเม่ หนึ่งพันสองร้อย ล้านครับ ใบนี้ครับผมนะลุ้นบวกแปดครับ หกถึงแปดครับผมนะแต่มันเก้าสิบเองอะคุณผู้ชมครับ
Okay.
โอ้โหลิเจมอะไรเนี่ย มาลุ้นบวกแปดกันครับผมนะคลิปนี้สั้นๆนะทุกคนนะสองแพ็คนะครับสั้นๆเลยนะครับ
Nope.
เอ้ย โอ้โหสเตเคนเบิร์กครับให้เป็นเก้าสิบห้าครับผมมาครับคุณผู้ชมครับ multi-class ครับผมนะแต่ปีมันไม่ค่อยดีอะถ้าดีก็น่าจะ แอล เอช แหละครับผม มาครับขอไฟหน่อยพี่ฟึบ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับเฮ้ยจอร์แดนพิกเฟิร์ดครับ อันนี้เป็นบวกแปดการันตีอีกหนึ่งใบนะครับก็ แอล เอช ก็ได้ยี่สิบก็ได้มา ขอไฟก่อนนะครับอันดับแรก ไม่ไฟครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหเบียร์โหกครับ
Nope.
สองพัน ล้านเครื่องกระตุกกระตุกนะคุณผู้ชม เป็นไรไม่รู้นะครับ sorry นะถ้าเกิดว่าคลิปมันกระตุกนะฮะมีการ์ดอยู่แค่นี้ทุกคนครับมีการ์ดอยู่แค่สี่ใบนะ
Nope.
เอ้ยลุ้นน้อยอยู่นะเนี่ย โอ้โห ได้เงินมา แปดพัน ล้านครับผมโหแต่การ์ดน้อยไปหน่อยนะครับอันนี้สามใบครับมานะครับ ไปเดี๋ยวสามใบรวดเลยเล่นครับ ก็ไอคอนมาจบๆไป เออ โอ้โหแม่ง <laughs> ไปลุงเบิร์กครับกับซิวาลุ้นก็แปดครับ หกถึงแปด หกถึงแปด มาลุ้นครับเฮ้ยมา ญี่ปุ่น ฮะ ครับด้วยครับแต่ ซี ดี เอ็ม อ่ะ
Nope.
โอ้โหเซเว่ครับ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านครับผม โอ้ตอนแรกคิดว่าจะเป็นแบบเออคนอื่นนะ ซี ดี เอ็ม มาเมื่อกี้ผมตืบเลยครับคุณผู้ชมครับ หกถึงแปดอีกหนึ่งใบครับผมนะมาครับไฟขอไฟเพื่อน
Nope.
โอ้โหไม่ไฟครับ โอ้คิมเบมเบ้โอ้โหบวกเจ็ดคุณผู้ชมนี่ใบสุดท้ายใช่ไหมครับเป็นการันตีบวกแปดครับผมนะ เอ็ม ซี วี ดี อาร์ แล้วก็ แอล เอช ครับ สามปีก็อ่ะมา ถ้ามันไฟก็โอเคแหละครับโอ้โหแต่ไม่ไฟครับ เอ็ม ซี โอ้โหวินคายกุนโดกันครับ เจ็ดพันแปดร้อย ล้านครับ ไฟใบเดียวครับ กุญแจเขาให้มารวมๆกันประมาณร้อยดอกนะฮะคุณผู้ชมครับก็ได้นี่ฮะสปอตไลท์ครับ เงินพันล้านครับผม นะ นั่นนะครับ มาครับ สามถึงห้าครับผมสปอตไลท์ครับ โอเค <laughs> สี่พันล้านไปเดี๋ยวเราไปดูผลประกอบการกันครับคุณผู้ชมครับว่า ได้อะไรยังไงบ้างครับกลมๆให้ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ก็ได้อะนะครับไม่รวมตังค์นะ นะครับเฉพาะการ์ดเนี่ยกลมๆไปประมาณ สองหมื่นห้าพัน ล้านเฮ้ยถ้ารวมไอ้นั่นด้วยเดี๋ย ถ้ารวมแพ็คเดิมด้วยก็ เอ่ออันนี้นี่ครับแป๊บนึงนะ เท่าไหร่อ่ะสองหมื่น สามหมื่นก็ได้ครับคุณผู้ชมครับกลมๆไปสามหมื่นล้านแล้วกัน ประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชมครับสองแพ็ครวมกันคุณผู้ชม ครับ <laughs> ชอบใจฝากกดไลค์ให้ผมนะยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมนะกับคลิป FIFA Online สี่ นะครับผมนะ